น้องโป๊บครับ
ครับ
อ่ะ บอกเพื่อนๆหน่อย
แล้วยังเดินมายิงช้างนู้นครับ
ไปที่ป้อมเหรอครับ
ใช่ครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ ตาดไฮ
สารไทย
สวยไหมครับน้องโป๊บ
สวยครับ
นี่นะครับ วิวสวยมาก มีเรือนำเที่ยวด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกับน้องโป๊บกันเลย ตอนนี้น้องโป๊บกำลังจะพาเที่ยวนะครับ พาเดินมากลางน้ำเลยครับ มีภูเขาโอบล้อมสวยมาก น้องโป๊บไปกันเลยครับ เดี๋ยวเราขี่เรือขี่เรือนำเที่ยวกันไหม เราขี่เรือนำเที่ยวกันไหม
ที่มันมีปลาด้วยนะเราไม่ได้
มีปลาด้วยเหรอ
ได้เราหาให้ปลาดีนะ
เราไปที่ป้อมปราการกันไหมนู่น ป้อมตาดไฮ
ว่าอยากไปที่ท้านู่นไทย
ครับ วิวสวยมากเลยนะครับ โอ้โห ให้ดูอีกที นี่นะครับ อือหือ
มาแล้ว
เพิ่งจะเจอสถานที่ท่องเที่ยวที่สวย แล้วก็บรรยากาศดีครับ อากาศตอนนี้เย็นสบายนะครับ ไม่มีแดดเลย นี่สะพานนี้จะทำเป็นแบบลอยน้ำนะครับ มันเป็นใช้ทำจากไม้ไผ่ ไปน้องโป๊บเราไปลุยกันเลย เราขึ้นไปบนป้อมกันเลยเนาะ น้องโป๊บมาถึงป้อมปราการแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะหาทางเดินไปนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ น้องโป๊บเดินทางมาถึงป้อมปราการแล้วครับ น้องโป๊บจะขึ้นไป ชมวิวข้างบนนะครับ น้องโป๊บจะไปขึ้นเรือแล้วนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือไปเที่ยวที่ถ้ำฝั่งนู้นกันนะครับ
ที่มันอยู่
ทางนู้น เราไปดูกันเลย
นั่นนี่
เรือน้องโป๊บมาแล้วครับ เตรียมตัวขึ้นเรือกันเลย ลำนี้แหละมารับน้องโป๊บแล้ว เย้ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาขึ้นเรือเที่ยวกันนะครับ ว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ เรือมารับแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวที่ถ้ำกันนะครับ พี่เขากำลังใส่เสื้อชูชีพให้น้องโป๊บนะครับ
มันจะหลุด
เพื่อความปลอดภัยนะครับ
จะหลุดอ่ะ
เพื่อความปลอดภัยเราต้องมีชูชีพนะครับ เวลาขึ้นเรือนะครับ เดี๋ยวต้องใส่ทุกคนเลย เราออกเดินทางกันแล้วนะครับ ไปเที่ยวกับน้องโป๊บกันเลยนะครับ โอ้เร็วมากเลย ตอนนี้เรือกำลังวิ่งนะครับ ตอนนี้น้องโป๊บอยู่บนเรือนะครับ โอ้โห น้ำกระจายเลยครับ เรือวิ่งเร็วมาก นี่ครับ บรรยากาศรอบๆ สวยมาก นี่เราจะไปฝั่งโน้นกันนะครับ น้องโป๊ป
นะครับ
น้องโป๊ปใกล้จะถึงแล้วครับ
แล้วทำไมรู้ทำนะครับ
ครับน้องโป๊ปชอบไหมครับ
ก็ครับ ทำไมไม่มีแต่หลังไม่ไม่มี
ครับ
ไม่มีเสียงครับ
สวยมากเนาะ
เราไม่รู้ว่าทำไม
สวยมากเลย ตอนนี้น้องโป๊ปก็มาถึงถ้ำปู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ นี่นะครับ กำลังจะขึ้นกำลังจะขึ้นฝั่งนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้ปู่กันนะครับ โป๊ปครับ โป๊ป ถึงแล้ว เป็นป่าอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับโอ้โห ธรรมชาตินี่ยังแบบ ยังดีอยู่เลยนะครับ ธรรมชาติสวยงามมาก นี่นะครับสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ตรงนี้ทำไมน้ำมันขุ่นวะ
เราจะขึ้นไปไหว้บนนี้นะครับ หน้าฝนไง นี่เรามาถึงแล้วครับเดี๋ยวเราขึ้นไปกราบปู่กันนะครับ ถึงแล้ว อ่ามาโป๊ขึ้นมาเลยครับ
ระวังลื่นนะคะ
มาที่นี่ จะได้ยินเสียงน้ำไหลตลอดนะครับ ได้ยินไหม เสียงน้ำไหลตลอดงงงงงง เดี๋ยวเราจะไหว้ปู่สมิงดำนาคราชนะครับ แม่ย่าเลิศนะครับ น้องโป๊มาถึงที่นี่ทุกครั้งจะตีฆ้องนะครับ เก่งมากครับ ตอนนี้เรามาพิสูจน์ข้างในถ้ำกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ โอ้
พยายามเดินลงไป
นาเจ้เข้าไปดูนะครับเพราะว่าสัมผัสกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างล่างนะครับ
เจออะไรไหมเนี่ย ของแท้เลย
อือหือ ของแท้เลยครับ เราเจองูมี
คาบคาบ
ลอกคราบตรงนี้ด้วยนะครับ มีบริวารที่นี่น่าจะน่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาอยู่เยอะนะครับ ตอนนี้ก็
น้ำมันออก
มาไหว้ปู่ไหว้ย่าเสร็จแล้วนะครับน้องโป๊ปกำลังจะเดินทางกลับนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บนฝั่งนะครับก็ประทับใจมากเลยนะครับที่นี่สวยงามมากแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ใจดีมีบารมีสูงมากนะครับ สัมผัสได้ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่ สาธุสาธุเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกนะครับ
นี่อ่ะ ใครนี่จะลงน้ำ
มาพบเจอ มาพบเจออะไรครับ
เจออ่ะ
ไม่ใช่ขยะลูกที่ดักปลา ที่ดักปลาของชาวประมง ชาวประมงเขาดักปลาครับ
เนี่ย
ใช่ที่ดักปลาลูกที่ดักปลาเขาเอามัดกับที่ดักปลาไว้ เดี๋ยวน้องโป๊บจะนั่งเรือกลับอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็มีชาวประมงมาหาปลากันเต็มเลยนะครับอยู่ที่ปากอ่าวนี้นะครับ บรรยากาศยามเย็นนี้สวยงามมากเลยนะครับวันนี้อากาศไม่ร้อน
ใครนี่ที่รู้นะใส่ น้ำอ่ะไม่เยอะอ่ะ ไม่ให้มันจะพอนะอันนี้เลยอ่ะ
บรรยากาศสวยมากครับ พระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับบรรยากาศสวยมาก ตอนนี้น้องโป๊มาจะถึงฝั่งแล้วนะครับ ถึงฝั่งแล้วนะครับ ริมฝั่งก็สวยงามเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ไปเที่ยวถ้ำมาสนุกมากเลย สนุกมากเลยครับเดี๋ยวน้องโป๊บจะขึ้นฝั่งนะครับ มาเที่ยวตาดไฮสนุกมากเลยนะครับน้องโป๊บสนุกไหมครับ สนุก